นี่เรามารู้จักพยาธิตัวตืดกันนะครับ นี่คือพยาธิตัวตืดนะครับ โอ้โห ผมอยากจะให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ นี่มันยังมีชีวิตอยู่เลยนะ ผมบอกให้เลยว่ามันยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ ดูนะครับ นกพิราบที่ไม่ได้ถ่ายพยาธินะครับ ยาวแค่ไหนนี่ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่คือเหล็กฟุตของผมนะครับ เห็นไหมครับ เหล็กฟุตผมนี่ยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง เป็นไงครับ เกือบฟุตนะครับ นี่คือ 12 นิ้วนะ นี่คือ 12 นิ้ว เห็นไหมครับ นี่ความยาวของมันนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห นี่พยาธิตัวตืดนะ ก็คือพยาธิตัวแบน นี่ครับ ยาว 12 นิ้วกว่าๆด้วยนะครับ นี่ดู แต่มันยืดหน่อยนะ ผมดึง คือพยาธิตัวตืดนะครับ ความยาวนี่นะครับ นี่ยังกระดิกอยู่เลยนะ เห็นไหม ผมดึงออกมาจากนกเก่าในกรงนะครับ เป็นนกพ่อพันธุ์ผมนะครับ ซึ่งอาจจะหลุด รอดจากการถ่ายพยาธิไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ดู ยังยืดยืดหนืดหนืดอยู่เลยนะครับ นี่ มันออกมาจากนกพันธุ์นะครับ นกตัวผู้ที่มีอายุเยอะแล้วนะครับ มันอาจจะหลุดพ้นการถ่ายพยาธิอาจจะหลงลืมหรือว่าถ่ายแล้วไม่ออกนะครับ ยาว1ฟุต12 นิ้วเลยนะครับ 12 นิ้ว11แล้วกัน ให้หน่อยนี่ยังยืดอยู่เลยเห็นเปล่ามันยังไม่ตายนะ มันยังไม่ตายดูได้เลยครับ นี่คือพยาธิตัวตืดนะครับ ที่ออกมาจากนกพันธุ์นะครับ ตัวผู้ของผมนะครับ ยาว 12 นิ้วนะครับ1ฟุตนี่ มันหดไปนะฮะเหลือ 11 แล้วกันมันเมื่อกี้ยืดมันเยอะนะครับ ตอนนี้มันหดตัวลงละ ก็ประมาณ 11 นิ้วครับ ฉะนั้นแล้วการถ่ายพยาธิเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องจำเป็นนะครับ นี่จริงๆมันยืดอย่างนี้นะ แต่ว่าพอปล่อยแล้วมันก็จะหดนะครับ ยังไม่ตายนะ นี่ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายนะนี่ดูนี่ยังเคลื่อนที่อยู่เลยนี่ยังเคลื่อนที่อยู่เลยนี่ดู นั่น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  ฉะนั้นแล้วต้องดูแลสุขภาพนกพิราบนะครับ นกแข่งสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ถ่ายพยาธินะครับ อย่างน้อยๆ 2-3 เดือนถ่ายสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่บางทีเนี่ยถ่ายอยู่บ่อยๆ มันก็ยังมีหลงหลุดรอดไปบ้างนะครับ เพราะบางตัวอาจจะได้รับปริมาณยาที่ไม่เหมาะสมหรือว่า อาจจะ กินอาหารเข้าไปแล้ว หลงลืมนะครับ หลงลืมหรือว่าดื้อยาเราอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี่ยังไม่ตายนะเนี่ยยังยืดหดได้อยู่เลย นั่นไงครับนั่นไง ยาวก็ 11 นิ้วนะ แต่อันนี้พอมันหดตัวมันลงครับมันหดตัวสั้นลงเรื่อยๆนะฮะมัน ถ้ายืดจริงๆก็ไปนู่นเลยนะ ดูเดี๋ยวให้ดูหน่อยดูเห็นไหมเห็นไหม แต่อันนี้พอไปวางมันหดอ่ะมันก็เข้าสู่ภาวะแบบ ไม่ยืดตัวนะหดตัวลง นี่ปากมันอยู่นี่ฮะแหลมปิ้งเลยนี่ โอ้โหนี่แหลมปิ้งเลยนี่ พยาธิตัวตืดพยาธิตัวแบนนะแล้วแต่เขาจะเรียกนะยังเคลื่อนที่อยู่เลยนะยังไม่ตายนะ นี่ครับนี่ครับให้ดูกันชัดๆ สำคัญนะครับเรื่องการถ่ายพยาธิสัตว์เลี้ยงนะครับนกไก่ ต้องดูแลนะครับพยาธิตัวกลมพยาธิตัวแบนต้องใช้ยากันคนละชนิดนะครับ นี่ปากแหลมปิ้งเลยนะแหลมมากนะปากนี่เรียวแหลมเล็กเลย ให้ดูครับให้ดูนี่ยังเคลื่อนที่อยู่เลยยังเคลื่อนที่อยู่เลยนี่ ยังหดตัวเคลื่อนที่อยู่เลย ยาวมากยาวมากยาวที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาฮะตัวนี้ นี่นะครับให้ดูกันเต็มๆครับให้ดูกันเต็มๆ ถ้ายืดนี่ก็ฟุตนึงอะนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็คง ไม่ใช่ภาวะปกติไปยืดมันเนาะปล่อยมันดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า ก็น่าจะ11 นิ้วนะ มันก็อยู่ประคองตัวดื้อยานะบางทีมันก็มีภาวะจังหวะช่วงเวลาไม่ลงตัวการถ่ายพยาธิ นกมีอาหารอยู่ในกระเพาะทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ พยาธิมันก็เลยไม่ตายนะครับอยู่รอดต่อมาได้หรือมันอาจจะมีพัฒนาการดื้อยาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ หรือยาอาจจะไม่แรงพอ เลยมันไม่ตายอยู่ได้จนยาวยืดขนาดนี้